คลิปนี้มาดูเรื่องของปรัชญาทั่วไปนะครับของท่านศาสตราจารย์ดร.วิทย์ วิศทเวชนะครับ ผมได้ทำคลิปเรื่องของ วิชาปรัชญาเอาไว้นะครับหลายๆตอนแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้จะมาต่อยอดก็คือทำตอนต่อนะฮะ คือในประเด็นเรื่องของอภิปรัชญาเนี่ย อภิปรัชญาเป็นเรื่องของความจริงนะฮะ คือถ้าพูดถึงเรื่องของเวลาเราศึกษาปรัชญาเนี่ยนะครับ ปรัชญาเป็นเรื่องของความคิดนะฮะ ในเมื่อปรัชญาเป็นเรื่องของความคิดเนี่ยก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วปรัชญาเนี่ยคิดถึงเรื่องอะไร คือการที่คนเราเนี่ย มีความคิดเนี่ยนะฮะ คนเราก็ต้องก็คืออยากจะแสวงหาคำตอบอะก็คือคนเราจะมีธรรมชาติอยู่อย่างก็คือความสงสัยสังเกตไหมฮะเด็กๆที่ กำลังจะเจริญเติบโตเนี่ยนะ โอ้ถ้าเกิดพูดเริ่มพูดได้เมื่อไหร่นะโอ้โหคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่นะอาจจะต้องทนมากๆหน่อยก็คือเด็กเขาจะถามนี่อะไรนู่นอะไรนะฮะอธิบายดีก็ดีนะอธิบายไม่ดีก็ ไม่ว่ากันนะฮะก็คือเด็กก็พยายามจะถาม เอาความรู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้ไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยความสงสัยอย่างเงี้ยเขาถึงบอกว่าเนี่ยไอ้ความสงสัยเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของวิชาปรัชญา และความสงสัยอันนี้แหละมันทำให้คนเราแก้ปัญหาอะไรอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยที่คนเราเนี่ยนะ ใช้ชีวิตอยู่อะ เราจะสังเกตว่าวิทยาการต่างๆเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความสงสัยของมนุษย์ ไอ้ความสงสัยว่าเอ๊ะเราจะทำดีกว่านี้ได้ไหมเราจะเก่งกว่านี้ได้ไหมโอ้อย่างเราจะเห็นนักกีฬานะอย่างนักเอาอย่างวิ่งเอาแค่การวิ่งแข่งกันเนี่ย นะการวิ่งแข่งขันเนี่ยนะ ใครทำความเร็วได้มากอ่ะคนนั้นชนะเนี่ยโอ้โหมันมีเทคนิคมีกรรมวิธีในการฝึกฝนนะ อันนี้ ขอว่าไปว่ากันนะอย่างหรือเรื่องการแข่งกีฬาเนี่ยนะโอ้มันต้องใช้เทคนิคใช้วิธีการอะไรตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องของ การตอบข้อสงสัย ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ไหมหรือ เวลาที่เราคิดถึงความจริงในโลกนี้เนี่ย คือเราเอาตัวเราเป็นศูนย์กลาง เวลาเรามองออกไปจากตัวเราเนี่ยนะเราถามหาแล้วว่าเอ๊ะ เนื้อแท้ของโลกความจริงของโลกมันคืออะไรเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงว่าเนี่ยเราเวลาจะพูดถึงเรื่องของอภิปรัชญาเนี่ยนะ อภิปรัชญาเนี่ย คือเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะว่าเรามาเรียนปรัชญาในยุคหลังๆนะก็คือคนที่รุ่นบุกเบิกอะนะอย่างรุ่นของท่านเพลโตเนี่ยนะก็ต้องถือว่าท่านเป็นรุ่นบุกเบิกนะแล้วก็ อาจารย์ของท่านเพลโตก็คือท่านโซกราติส ก็ท่านโซกราติสก็เป็นรุ่นเบิกเบิกแล้ว นอกจากนี้แล้วเนี่ยในปรัชญาตะวันตกเนี่ยนะก็จะมี ผู้ที่บุกเบิกปรัชญานี่หลายๆคนเลยนะถ้าเกิดเราได้ศึกษาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยวิธีการนะ กำหนดชีวิตของท่านแต่ละคนแต่ละคนให้ดีอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดนะว่าเวลาที่นักคิดเนี่ยเขาคิดอะไรออกมาเนี่ยนะในสมัยเมื่อ 3,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ เวลาเขาคิดอะไรออกมาเนี่ยคำตอบที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นคำตอบที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก นะแต่ว่านั่นคือผลพวงจากการคิดของมนุษย์ และวิธีการคิดของมนุษย์นี่แหละที่จะทำให้ เราเกิดวิทยาการต่างๆเนี่ยที่เราอยู่กันอย่างสะดวกสบายนะ ฮะมีบ้านมีโอ้สิ่งปลูกสร้างนะมียานพาหนะที่จะพาเราไปได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ย มีระบบการติดต่อสื่อสารที่โอ้โหที่มันเหนือความคาดหมายนะ อย่างเงี้ยมันเป็นผลพวงจากการที่คนเราเนี่ยคิดค้นนะก็คือเกิดความสงสัยแล้วต้องการหาคำตอบ ในการหาคำตอบในเรื่องที่เกี่ยวกับเนี่ยกับโลกเนี่ยเวลาเราถามหาความจริงว่า อะไรคือความเป็นจริงอะไรคือเนื้อแท้ของโลก เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่าโลกคำนี้คืออะไรโลกคำนี้ก็คือจักรวาลอ้าวโลกคำนี้คืออะไรฮะก็คือสิ่งที่ เรามองออกไปรอบๆตัวเรานั่น นะ ใกล้ตัวที่สุดเลยนะอย่างผมมองออกไปเนี่ยอย่างเนี้ย หนังสือเนี่ย มันก็เป็นวัตถุนะ เนี่ยแหละก็คือโลกอะนะเรามองออกไปเรื่อยๆลองมโนภาพออกไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเห็นโลกเราเห็นโลกเราอะลูกโลกเราเนี่ยนะถ้าเรา จินตนาการออกไปว่าโอ้โหโลกเรานี่นะมีทรงกลมนะมองออกไปแล้วโอ้แล้วเราเห็นจักรวาลนะ เนี่ยแหละการที่คนเราเนี่ยนะมีชีวิตอยู่เกิดขึ้นมาแล้วเราเห็นสิ่งเหล่านี้ คนในยุคเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วเขาเริ่มคิดแล้วเขาเริ่มหาคำตอบไง นะเราจึงได้ผลพวงวิธีการคิดวิธีการหาคำตอบ จากท่านเหล่านั้นแล้วเราก็เอามาศึกษากันเห็นไหมคราวนี้ไอการที่เราเอามาศึกษาเนี่ยนะ ท่านที่เป็นบุรพาจารย์ของเนื้อหาสาขาเนี่ยนะ ท่านก็มองว่า วิธีการทางปรัชญาเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ให้คำตอบนะได้อย่างดีเลยนะทำไมถึงบอกให้คำตอบได้อย่างดีอย่างเรามาดูนะ ไอ้กรณีของที่ถามหาว่าเนื้อแท้ อะไรคือเนื้อแท้หรืออะไรคือความเป็นจริงของโลกเนี่ยนะฮะ คนที่ให้คำตอบไว้นี่จะมีมากมายแต่พอมาแบ่งสรรปันส่วนเข้านะ เราก็จะพบว่า ในเรื่องของอภิปรัชญาเนี่ย นะ คนที่ให้คำตอบไว้ก็จะเยอะอย่างที่เรียนว่าเยอะจริงๆนะฮะแต่คราวนี้เวลามาจัดหมวดหมู่เนี่ยนะ เราก็จะจัดหมวดหมู่ว่านี่แหละกลุ่มที่บอกว่าจิตนิยม คนกลุ่มนักคิดที่บอก ก็คือจัดอยู่ในกลุ่มจิตนิยมเนี่ยก็จะบอกว่าไอ้ความจริงของโลกเนี่ย มันก็คือเป็นเรื่องของทางจิตนะมันไม่ใช่วัตถุนี่คือหลักเลยนะ เอาละอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าสสารนิยมอ่ะสสารนิยมบอกว่าโอ้ยมันมีแต่วัตถุนั่นแหละเรื่องจิตนะไม่ใช่หรอกเห็นไหมจะเกิดการถกเถียงกันแล้ว นะแต่การถกเถียงกันนี้ ถามว่าดีหรือไม่ดี นะฮะ ก็ต้องมองในแง่ดีก่อนนะมันดีเลยฮะถ้าไม่ดีเราก็คงไม่ได้มาศึกษาอย่างนี้หรอกเพราะว่าไอการถกเถียงกันเนี่ยมันทำให้เกิดการหาความจริงค้นหานะหาเหตุผลอย่างเงี้ยนะว่าเอ๊ะความจริงคืออะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยในสายที่ตอบว่าจิตนิยมเนี่ยว่าเฮ้ยความจริงมันต้องเป็นเรื่องของจิตนะมันไม่ใช่เรื่องของวัตถุหรอกอย่างเงี้ยนะแต่สสารนิยมก็บอกว่าเฮ้ยความจริงอะนะมันต้องมีแต่วัตถุนั่นแหละอะไรที่เราไม่จับต้องไม่ได้อะไรไม่ได้เงี้ยไม่ใช่ความจริงปฏิเสธเนี่ยสสารนิยมจะปฏิเสธ และวิธีการที่เขาปฏิเสธเขาปฏิเสธอย่างไรโอ้มันเราเวลาเราศึกษานะถ้าเราไม่มีการเปรียบเทียบนะบางทีเราคล้อยตามไปเลย โอ้คล้อยตามยังไงฮะเพราะว่าความเป็นเหตุเป็นผลของนักคิดที่เขาสนับสนุนแนวความคิดสนับสนุนหาคำตอบอะนะอย่างเงี้ยว่าคำตอบว่าเนี่ยความจริงของโลกนะมีแต่วัตถุนั่นแหละมีแต่สสารไอ้ที่คิดนะไอ้ความคิดที่มันจับต้องไม่ได้นะไม่ใช่ความจริงมันเป็นเรื่องของมายาอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยอันนี้นะและอีกความคิดหนึ่งก็คือเรื่องของธรรมชาตินิยม ธรรมชาตินิยมเนี่ยที่ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.วิทย์ วิศทเวชเนี่ยท่านรวบรวมให้เรามาศึกษาเนี่ยนะ คือให้เราศึกษารูปแบบวิธีคิดของคน3กลุ่มนี้ก่อน คน3กลุ่มเนี่ยกลุ่มหนึ่งคิดสุดโต่งไปด้านหนึ่งอีกนะสุดโต่งคนละด้านนะจิตก็คือสุดโต่งด้านหนึ่งนะ สสารก็สุดโต่งด้านหนึ่งนะส่วนธรรมชาติเนี่ยอันนี้แหละค่อนข้างจะไม่สุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งก็คือรับเอาทั้งคู่มาเลยเนี่ยธรรมชาตินิยมนะ เนี่ยนะนี่นะเรื่องของอภิปรัชญานะ metaphysics เนี่ยนะฮะ ให้ metaphysics ให้เราได้ศึกษากัน2หัวข้อก็คือ เนื้อแท้ของโลกนะ อะไรคือความเป็นจริงเนี่ย มี ตัวอย่างให้เราได้ศึกษากันก็คือ3ทัศนะนี้ แล้วก็ส่วน นะความเป็นจริงที่บอกว่าโลกเคลื่อนไหวไปอย่างไรจักรวาลนี้จะไปยังไงอ่ะมันมีจุดเริ่มต้นมีจุดสิ้นสุดไหมหรือมันเป็นอะไรใช่ไหมทัศนะหนึ่งบอกว่าโลกเนี่ยมีจุดหมายปลายทางเนี่ยท่านใช้คำว่าอันตะนิยมอันตะเนี่ยแปลว่าที่สุดแปลว่าโลกนี้มีที่สุดนะ ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะไปถึงจุดหนึ่งแล้วโลกก็จะจบอยู่ที่จุดนั้นจักรวาลก็จบที่จุดนั้นแปลว่ามีจุดจบนะ อีกทัศนะหนึ่งบอกว่าโลกคือเครื่องจักร สังเกตไหมจักรกลนิยม โลกคือเครื่องจักรคือไม่ได้พูดถึงประเด็นว่าจะมีจุดหมายปลายทางไหมแต่พูดถึงว่า เนี่ยสภาพของโลกเนี่ยมันเป็นลักษณะของเครื่องจักร ดูจากร่างกายมนุษย์สิครับเนี่ยร่างกายมนุษย์อ่ะเราสามารถที่จะทำหุ่นยนต์ได้นะโดยเลียนแบบมนุษย์เนี่ยนะเนี่ย กลไกต่างๆโลกเนี่ยเป็นไปตามกลไกมีเรื่องของเนี่ยมีเป็นลักษณะของกลไกเครื่องจักรอย่างเงี้ย ทัศนะนี้พูดอย่างนี้อีกทัศนะหนึ่งบอกว่าโลกก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะสิ่งใหม่ๆนั้นเรียกว่านวะนวะนี่แปลว่าใหม่นะนวนิยมจะเห็นว่าทั้ง3ทัศนะนี้นะศึกษาดีๆก็จะรู้ว่าอ๋อจิตนิยมเนี่ยจะอยู่ในส่วนของอันตนิยมสสารนิยมจะอยู่ในเรื่องของจักรกลนิยมธรรมชาตินิยมจะอยู่ในเรื่องของนวนิยมอันนี้เป็นเรื่องของเมตาฟิสิกส์ที่เราเรียนปรัชญาเบื้องต้นเราต้องศึกษาตรงนี้เพื่ออะไรครับ เวลาเราไปศึกษานักคิดนะนักคิดสมัยปัจจุบันเนี่ยอย่างนักคิดอย่างนักคิดอย่าง จะยกตัวอย่างนักคิดที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนักคิดร่วมสมัยอ่ะมันมีหลายคนนะอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อดีกว่านะเราเอาตรงนี้ก่อนว่า ในคลิปนี้ผมจะมาต่อยอดนะต่อยอดในส่วนของทฤษฎีแบบของเพลโตนะ ต้องเรียนว่าเพลโตนี่เป็นนักคิดในฝ่ายจิตนิยมนะ ถ้ามองอย่างนี้นะ idealism จริงๆแล้วเนี่ยการแปลคำว่าจิตนิยมก็คือ idealism นี่ก็ไม่ตรงนักนะอันนี้ผมก็ตั้งเป็นข้อสังเกตนะว่าบางทีบางท่านเนี่ยเขาบอกว่าคำว่าจิตนิยมกับที่แปลจาก idealism เนี่ยไม่น่าจะตรงแต่ว่า ถึงจะไม่ตรงอะไรก็แล้วแต่นะไอเดียที่แปลว่าอุดมคติเนี่ยนะอุดมคติถามว่ามันเป็นเรื่องนามธรรมใช่ไหมจิตก็เป็นเรื่องนามธรรมแต่คราวนี้เนี่ยในการศึกษาเนี่ยเรากำหนดอย่างนี้ก่อน กำหนดว่าถ้าเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของนามธรรมอย่างเงี้ยกรณีที่บอกว่าเนื้อแท้ของโลกเนี่ยมันไม่ใช่วัตถุแล้วเราจะเอาอะไรเป็นตัวเรียกอะนะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า idealism แต่ภาษาไทยเนี่ยเราติดตลาดแล้วนะเราใช้คำว่าจิตนิยมนะพอพูดถึงจิตนิยมในทางปรัชญาเนี่ยนะก็ทำความเข้าใจเลยว่าอ๋อมันหมายถึงเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าความจริงเนี่ยมันไม่ใช่วัตถุนะแล้วมันคืออะไรล่ะนะมันก็คือความที่มันไม่ใช่วัตถุอะนะคราวนี้ไอ้ความที่ไม่ใช่วัตถุแล้วมันจริงยังไง คนที่ให้คำตอบคนแรกเลยจะเรียกว่าคนแรกๆนะคือท่านเพลโต ท่านเพลโตให้เรื่องของทฤษฎีแบบมาท่านก็บอกว่าเนี่ยไอ้ทฤษฎีแบบเนี่ยนะก็คือความจริงไงความจริงอะแต่มันเป็นความจริงแบบเป็นฟอร์มอะเป็นแบบซึ่งถามว่า เราจะดูได้จากไหน นะเราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหม ก็ต้องอิงอาศัยวัตถุก่อนใช่ไหมคือเราคุ้นเคยกับวัตถุไงฮะ พอเราคุ้นเคยกับวัตถุเราคุ้นเคยกับเนื้อตัวร่างกายของคนเราคุ้นเคยกับสิ่งที่มันปรากฏอย่างเงี้ยท่านก็เลยบอกว่าไอเนี่ย สิ่งสากลของสิ่งต่างๆที่เราคุ้นเคยอันนั้นแหละคือความจริง ตรงนี้นะท่านก็ยกตัวอย่างตรงนี้มาเพราะนั้นท่านใดที่เริ่มศึกษานะลองศึกษา ที่ท่านเพโตรท่านพูดถึงเรื่องของแบบเอาไว้นะว่าสิ่งที่เราพูดถึงแบบมันก็คือสิ่งสากลแต่สิ่งเฉพาะก็คือสิ่งที่มันเป็นเฉพาะเฉพาะอย่างอันนั้นแหละนะก็คือสิ่งเฉพาะ เรามาดูประเด็นลักษณะบางประการของแบบนะ สำหรับท่านเพลโตแล้วเนี่ยนะฮะ จักรวาลนี่แล้วก็คือหมายถึงสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเราอะนะก็คือตั้งโลกก็ดีจักรวาลก็ดีอะไรที่มันอยู่รอบตัวเราอะนะ มีเนื้อแท้อยู่สองอย่างนี่ท่านก็ยอมรับนะว่าจักรวาลเนื้อแท้ของจักรวาลนะมีสองอย่างก็คือโลกของแบบกับโลกของวัตถุ นะโลกของแบบกับโลกของวัตถุ วัตถุนั้น นะหรือ ที่เราเรียกว่าสสาร เราพอเข้าใจกันได้ง่ายว่าคืออะไรนะ ก็คือถ้าเรามองวัตถุเราสัมผัสวัตถุได้เนี่ยเราเข้าใจได้ว่าวัตถุอ๋อมันจับต้องได้นะอ๋อวัตถุมันเห็นได้นะอ๋อวัตถุมันได้ยินได้นะเอ้ยวัตถุมันได้กลิ่นได้นะอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าวัตถุใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยไอ้คำว่าแบบนะของท่านเพลโตเนี่ยนะ แต่แบบของท่านเพลโตเนี่ย เราเนี่ยเข้าใจได้ไม่ง่ายนักหรอกทำไมถึงไม่ง่ายครับเนี่ยนะฮะคือไอ้ที่ไม่ง่ายมันก็คือเพราะว่ามันเป็นนามธรรมไงมันเป็นเรื่องของความคิดคือมันต้องใช้ความคิดใช้เหตุผลนะ ถ้าเราไม่ใช้ความคิดไม่ใช้เหตุผลเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจคำตอบไปเห็นไหมเราก็จะไม่เข้าใจสิ่งนี้ เอาละท่านเพโตรท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยการที่เราจะเข้าใจในเรื่องของแบบได้ก็ต้องมาทำความเข้าใจนะในสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือ1นะ แบบเป็นอสสาร คำว่าแบบเป็นอสสารอย่างที่ได้เรียนนะสสารก็คือวัตถุ อสสารก็คือไม่ใช่วัตถุเพราะฉะนั้นแบบ คือเรื่องราวอะไรที่มันไม่ใช่วัตถุอะ แล้วอะไรที่ไม่ใช่วัตถุล่ะ แบบ ในเมื่อมันไม่เป็นวัตถุแน่นอน มันจะเป็นตัวตนได้ไหมมันก็จะเป็นตัวตนไม่ได้ใช่ไหมจับต้องได้ไหมไม่ได้เห็นล่ะเห็นก็ไม่ได้เห็นไหมฮะ กล่าวคือรู้จักไม่ได้ ไอการที่เรารู้จักไม่ได้นี่ต้องบอกว่ารู้จักไม่ได้ด้วยประสาทสัมผัสเท่านั้นนะ กำลังจะบอกอย่างบางคนเถียงว่าเอ๊ะเอาแล้วเราจะเรียนรู้ไปทำไมในเมื่อ เราบอกว่าเรามันจับต้องไม่ได้เห็นไม่ได้เอา แล้วบอกว่ารู้จักก็ไม่ได้ด้วยแต่คำว่ารู้จักที่ว่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้จักคำว่าแบบด้วยประสาทสัมผัส หมายความว่ายังไงครับ คือเราเห็นในแดงในดำได้นะ เราจับต้องในแดงในดำได้นะ ถ้าเขาเนี่ยนะตัวเหม็นโอ้โหแหมตัวเหม็นนี่คือไม่ได้อาบน้ำนะ ถ้าเขาตัวเหม็นเราอาจจะได้กลิ่นไอ้นี่แหละคือกลิ่นนะได้กลิ่นเห็นไหม แต่ ถามว่า ความเป็นคนเนี่ยไอ้ความเป็นคนเนี่ยนะถามว่ามันมีตัวตนไหม ก็คือเราเห็นในแดงในดำในขาวในเขียวอะไรแล้วแต่เนี่ยนะเราเห็นรูปร่างเขาเนี่ยเราเห็นนั่นคือวัตถุแต่ความเป็นคนเราเห็นไหมถูกตอบว่าเราความเป็นคนไม่เห็นนะและความเป็นคนเนี่ยแหละที่ท่านเพโตรบอกว่าเนี่ยคือแบบนี่คือความจริงนี่คือเรื่องของ idealism นะอย่างนี้นะ แต่ความเป็นคนเราไม่เห็นเพราะมันไม่มีตัวตนนะ ยกตัวอย่างต่อไปว่า ท่านมีทองอยู่ในมือซ้ายคำว่าทองนี่หมายถึงทองคำนะ ขมิ้นอยู่ในมือขวาเราลองอันนี้ต้องจินตนาการนะ มีทองคำสีเหลืองอยู่ในมือซ้ายมีขมิ้นสีเหลืองอยู่ในมือขวา ท่านอาจคิดว่าตาของท่านเห็นสีเหลืองนะ อันนี้กำลังยกตัวอย่างนะท่านเพลโตกำลังจะบอกว่าการที่เรามีทองคำอยู่ในมือซ้ายมีขมิ้นอยู่ในมือขวาใช่ไหมแล้วเราเห็นเนี่ยสิ่งที่มันมี เราเห็นสีของทองคำเราเห็นสีของขมิ้นเนี่ยนะ เห็นสีเหลืองเนี่ยนะ ตรงนี้ท่านเพลโตตอบยังไงครับ ท่านเพลโตตอบว่าไอการที่ตาของเราเนี่ยเห็นสีเหลืองเนี่ยนะ ท่านบอกว่าความจริงมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ยังไงโอ้โหอันนี้ต้องถามหาเหตุผลแล้วลองให้เหตุผลมาซิว่านะที่บอกว่าเห็นสีเหลืองอ่ะแต่บอกความจริงมันไม่ใช่อ่ะอ้าวตาของท่านเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ ในทองแท่งนี้ ซึ่งเป็นสีที่ต่างกับ ที่ปรากฏในขมิ้นชิ้นนั้น เห็นว่าสีที่เราเห็นนะ สีที่เราเห็นนะก็คือที่เราบอกว่าสีเหลืองของขมิ้นสีเหลืองของทองคำเนี่ยนะฮะท่านบอกว่า แต่สีที่ปรากฏอยู่ในสิ่งทั้งสองนี้เนี่ยนะฮะ มิใช่สีเหลืองจริงๆเอาละสิครับ ตอนนี้ท่านกำลังอธิบายว่าการที่เราเห็นตาเราเห็นสีเหลืองเนี่ย เราไม่ได้เห็นความจริงนะไม่เห็นเราไม่ได้เห็นความจริงนะ มันไม่ใช่สีเหลืองจริงๆที่ท่านเพลโตกำลังจะบอกเอาแล้วท่านเพลโตบอกว่ายังไง ท่านก็บอกว่าไอ้ที่เราเห็นเราสัมผัสสีเหลืองได้นั่นน่ะ มันเป็นเพียงสีที่ใกล้เคียงกับสีเหลือง นะมันเป็นเพียงสีที่ใกล้เคียงกับสีเหลือง คำว่าใกล้เคียงก็คือมันไม่ใช่ไง ท่านกำลังจะบอกว่าสีเหลืองจริงๆแล้วเนี่ยนะมันเป็นสีเหลืองจริงๆที่เป็นสิ่งที่แท้จริงเลยเนี่ย ท่านบอกว่ามันเป็นแบบสีเหลืองที่แท้จริงที่เราบอกว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะตาของเรานะ เราเห็นไม่ได้ครับ ตาเห็นได้ก็แต่สิ่งที่ใกล้เคียงกับสีเหลือง นั่นก็คือสิ่งที่จำลองมาจากแบบเหลือง นะท่านก็ยังบอกว่าสีที่เราเห็นเนี่ยนะสีเหลืองที่เราเห็นนะเป็นแบบจำลองมาจากนะเหลืองซึ่งเป็นสีที่อยู่ในนะอยู่ในที่เราเรียกว่าแบบที่ท่านเพลโตเรียกว่าแบบ เมื่อตาเห็นสิ่งจำลองของแบบก็คือสีเหลืองหลายๆสิ่งเข้าเนี่ยนะ ปัญญาของมนุษย์เราเนี่ย ก็อาจจะเห็น ความเหลืองที่แท้ได้ ดังนั้น ท่านเปโตรเลยจึงบอกว่า ไม่ใช่ตาเนื้อนะ แต่มันต้องเป็นตาแห่งปัญญาที่จะอย่างรู้เรื่องแบบได้ อันนี้ท่านเพโตรกำลังให้คำตอบว่าการที่ท่านบอกว่าเนี่ยความจริงแท้เนี่ยมันคือเรื่องของแบบเนี่ย แล้วแบบต่างๆที่เราเห็นน่ะสิ่งที่เราเห็นในเมืองมนุษย์เนี่ยที่เราสัมผัสกันอยู่เนี่ยอย่างเช่นคำว่าสีเหลืองเนี่ยท่านก็บอกว่าสีเหลืองเนี่ยมันยังไม่ใช่สีเหลืองที่แท้จริงนะสีเหลืองแท้จริงเนี่ยมันก็คือเรื่องแบบนะมันก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ใช่วัตถุนะ สิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุนะ สสารในโลกนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่มันปรากฏตัวนะเป็นสิ่งที่ปรากฏตัวของแบบ เมื่อตาเนื้อของเราเห็นสิ่งเหล่านั้น ตาแห่งจิตหรือปัญญาท่านบางจะพูดว่าอะไรที่เราอย่างเห็นน่ะมันต้องเป็นเรื่องของปัญญาเราก็เลยเรียกว่าตาแห่งจิตนะพูดให้ง่ายๆเข้าตาแห่งจิต ซึ่งก็คือปัญญา ก็จะอย่างเห็นแบบที่แท้ได้ ทั้งนี้เพราะอะไร ทั้งนี้เพราะจิตใจของมนุษย์นั้นเนี่ย มีความสัมพันธ์กับ กาย ก็คือ ประสาทสัมผัสทั้งห้า และเป็นผู้พิจารณาข้อมูลที่กายรู้จัก เมื่อกายหรือประสาทสัมผัสเนี่ย ก็คือตา หูจมูกลิ้นของเราเนี่ยนะรับรู้สิ่งต่างๆจากโลกภายนอกก็คือจากเวลาเรารับรู้สิ่งอะไรต่างๆเนี่ยนะเรารับรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายนะฮะ ไอสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยเราเรียกว่าโลกภายนอกนะครับ คราวนี้แหละพอเรารับรู้นะ มันทำให้จิตของเราเนี่ยก็คือความคิดของเราเนี่ยไอเดียของเราเนี่ยนะมันทำให้จิตของเรายังเห็นสิ่งสากลหรือแบบ ซึ่งแฝงอยู่ในสิ่งเฉพาะเหล่านั้นนะ เปรียบได้ว่าเมื่อตาเราเห็นรูปถ่าย นะซึ่งเป็นตัวแทนของคนคนหนึ่ง นะ หลายๆรูปเข้าเนี่ย จิตของเราอาจอย่างเห็นลักษณะที่จริง ในวงเล็บซึ่งเป็นลักษณะร่วมของรูปเหล่านั้น ของ คนคนนั้นได้ กายของเรา ก็คือตาหูจมูกเนี่ยนะ จึงเป็นเพียงสะพานให้จิตอย่างถึงแบบ แต่ไม่ใช่ตัวที่สามารถรู้จักแบบ นะ อย่างไรก็ตาม ในทัศนะของท่านเพลโตเนี่ยแม้ประสาทสัมผัสก็คือตาหูจมูกลิ้นกายของเรานั้นจะมีส่วนช่วยให้จิตใจเนี่ยเข้าถึงแบบได้ก็ตามนะ แต่ประสาทสัมผัสก็มักจะบิดเบือน ความเป็นจริงของแบบ เพราะสิ่งเฉพาะ แต่ละสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำลองออกมาจากแบบนั้นจะเป็นตัวแทนที่มันไม่สมบูรณ์ ประสาทสัมผัสของมนุษย์เนี่ยมักจะชักจูงจิตใจของมนุษย์เราไปสู่สิ่งที่มันชอบมากกว่าจะจูงไปหาสิ่งที่เป็นจริง ดังนั้น ถ้าอยากรู้จักแบบอันแท้จริงหรืออยากรู้จักความจริงอันบริสุทธิ์แล้วก็ มนุษย์เหล่านั้นควรแยกจิตของตนออกจากร่างกาย ไตร่ตรองหาความจริงด้วยตัวมันเอง ปัญญามิใช่ร่างกาย ปัญญานั้นเป็นพาหนะที่แท้จริงที่จะพาจิตไปสู่สัจธรรม ท่านเพลโตเขียนไว้ว่า ท่านเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ก็คือแบบด้วยตาหรือไม่ ก็มีผู้ที่ตอบว่าไม่เคย นั่นแสดงว่าท่านเพลโตท่านถามนะท่านถามอีกคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งก็ตอบว่าไม่เคยนะ เมื่อไม่เคยก็ถามต่อท่านเพลโตก็ถามว่าท่านเคยประสบสิ่งเหล่านี้ก็คือประสบเรื่องของแบบเนี่ย ด้วยประสาทสัมผัสอื่นๆหรือไม่ก็คือเอาตาไปเห็นได้ไหมเอาจมูกเอาหูไปฟังเอาจมูกไปกลิ่นเอาลิ้นไปลิ้มรส เอาผิวหนังของเราไปสัมผัสถูกต้องเนี่ยอย่างเงี้ยนะหรือว่าผู้ที่ใช้ปัญญาเท่านั้น ที่จะเห็นแก่นแท้ของสรรพสิ่งได้ นี่คือคำตอบที่ท่านเพลโตบอกว่าการที่เราจะรู้แก่นแท้ความจริง ต้องใช้ปัญญาซึ่งแน่นอนครับปัญญาก็เป็นเรื่องของจิตใจนะเป็นเรื่องของจิตอย่างนี้นะ แน่นอนก็เป็นคำตอบของ อีกคนหนึ่งนะครับ และผู้ที่จะได้ความรู้บริสุทธิ์ที่สุด ก็คือผู้ที่ไปหาสิ่งเหล่านี้ด้วยจิตเท่านั้น นั่นแสดงว่าต้องใช้จิตก็คือใช้ปัญญาอย่างรู้ความจริงนะ อย่าไปรบกวนและขัดขวางกิจกรรมของจิตด้วยตาหรือประสาทสัมผัสอื่นๆใช้ได้แค่เพียงดวงประทีปที่เรืองแสงของจิต สอดส่องหาความจริง ใครก็ตามที่ออกห่างจากตาหูเป็นต้น ซึ่งขัดขวางวิญญาณก็คือจิตเนี่ยนะในการแสวงหาความรู้เขาย่อมได้เห็นสัจธรรมที่แท้จริงก็คือว่าเราจะเอาตาหูจมูก นะไปใช้ในการแสวงหาความจริงไม่ได้ครับต้องใช้ปัญญาเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไม่ใช้เมื่อไม่ใช้ก็เท่ากับว่าการที่เรานะ ออกห่างก็คือไม่ใช้ตาหูจมูกอย่างเงี้ยแต่เราใช้ความรู้ใช้ดวงจิตใช้ปัญญาเราก็ย่อมเห็นสัจธรรมที่แท้จริงได้ อันเนี้ยเป็นลักษณะสำคัญอันหนึ่งของปรัชญาของท่านเพลโต และก็เป็นลักษณะสำคัญของจิตนิยมทั่วๆไปด้วย ก็คือจิตหรือวิญญาณมนุษย์เนี่ย มีสมรรถนะอย่างหนึ่งก็คือปัญญาหรือเหตุผล ถ้าจิตเนี่ยยึดมั่นกับสมรรถนะอันนี้ มนุษย์ก็จะได้ความจริงที่สมบูรณ์ซึ่งก็คือการหยั่งถึงโลกของแบบ ในปรัชญาของเพลโตนั่นเอง การยึดมั่นกับสมรรถนะอันนี้ก็คือการที่จิตของเราเนี่ย กระทำกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของจิตก็คือการคิดและไตร่ตรองโดยไม่ต้องอาศัยประสาทสัมผัส นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อที่1นะ ส่วนข้อที่2ก็คือแบบไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นแต่มีอยู่เป็นนิจนิรันดร์หมายความว่าอย่างไง คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวแล้วนะเอาไว้แค่นี้ก่อนครับมีโอกาสก็จะได้มาอธิบายกันต่อว่า แบบนะที่เพลโตเรียกว่าเป็นอสสารซึ่งก็คือเป็นทัศนะในทางที่มองว่าความจริงนั้นไม่ใช่วัตถุฮะความจริงต้องเป็นเรื่องของจิตก็คือเป็นเรื่องของอสสารและที่ท่านเพลโตพูดถึงก็คือเรื่องของแบบซึ่งเป็นสิ่งสากลไม่ใช่สิ่งเฉพาะแต่สิ่งเฉพาะนั้นก็ต้องอิงเข้าไปหาสิ่งสากลให้ได้ความจริงคือนี่เรื่องของจิตครับ ทัศนะของเพลโตนะฮะ